พระเอกดังสองคนนี้โผล่ให้กำลังใจ ยุ้ยจีรนันท์ สิบสี่ ปีที่รู้จักเป็นคนแบบนี้ จากที่ทราบกันว่า ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่ม เจอยงอักษรย่อ ยอยักษ์จอจาน รอเรือนอหนู มอม้านอหนูจอจาน หลังจากที่ป้าแมว ดาวพระศุกร์แฉมีดาราสาวท่านหนึ่งขอไม่ออกชื่อ แต่ตัวเขาย่อมรู้ดี ไปพูดออกสื่อว่าดูแลป้าแมวตลอดชีวิต แต่ก็ไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลย แม้แต่ซาดึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาท ไปออกทำไม ว่าดูแลป้าแมวตลอด ไม่อยากให้ป้าแมวลำบาก จนกระทั่งสาวยุ้ยออกมาชี้แจงบอกว่า ไม่เคยพูดว่าจะช่วยเหลือป้าแมวตลอดชีวิต ไม่เคยเอาชื่อป้าแมวไปออกสื่อ เพื่อเอาหน้าหรือทำให้ตัวเองโด่งดัง สาวยุ้ยได้เผยคลิปชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พบว่ามิกทองระย้าได้เคลื่อนไหวคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ยุ้ย ระบุข้อความบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยนะครับ สิบสี่ ปีที่ผมอยู่กับพี่ยุ้ยมา พี่ยุ้ยเป็นคนที่น่ารักมากๆ พี่ยุ้ยรักและดูแลคนรอบข้างมาตลอด แฮชแท็กส่งหัวใจให้นะครับ และทางด้านเชนทวัฒสันคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจให้รัวๆ